ปีหน้า ปีหน้า เราไป
ปีหน้าเจอกันครับ
เราไปเจอกันที่สแกกังสแกกังสแกกังเอ้ยเราเจอกันที่สแกกังนะครับปีหน้านะครับ
สมาชิกทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมของเราใน
จากนี้ไปนะครับงานสืบนาคะเสถียรทุกๆปี
ค่ำคืนนี้ จาก
จะต้องมีต้อมกระชายดำอยู่ด้วย
ใจนะครับเพราะว่าพวกเราก็คือทีมงานเอนดูโรสายป่าเราก็ต้องมี
เพราะว่ามันจะต้องมีเนินเลยนะ มังกรโคโมโด
สัตว์ นะครับก็
เจอผมทุกปี
เดี๋ยวขอเชิญคุณหนึ่งนะครับแล้วก็คนเบิกทางเชิญเชิญขึ้นบน
<laughs> ปีหน้านะครับ สืบนาคะเสถียรเราเจอกันที่สแกกังนะจ๊ะ
ลุ่มน้ำสแกกังผมอยากไปมาก
ไปเตรียม ไปเตรียมดันได้เลย
ผมก็ จะแนะนำ พี่จรัญนะครับเดี๋ยว นี่ตัวแทนของเอนดูโรคนเบิกทางกลุ่มลานสักเอนดูโรเมื่อปีที่แล้วเราไปจัดที่ลานสักนะครับต่อไปก็เป็นอของสแกกังเอนดูโรนะครับโดยคู่หนึ่งนะครับขอเสียงปรบมือให้คู่หนึ่งหน่อยครับ
โอ้ สแกกังนะครับ
อ่านี่นะครับเป็นตัวแทนที่จะรับธงต่อไปนะ
รอบต่อไปสแกกังนะครับ
มอบธงนะครับ
มามอบแล
ให้กับทาง้สแกกรังเอนดูโรนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในปีถัดไปนะครับ
ว
นะครับ ปีหน้าเจอกันกับ Enduro สแกกรังครับขอบพระคุณครับ
ปีหน้านะครับเราเจอกันที่สแกกั
ครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคร
งั
บ
ครับก็
ตบมือนะครับ
ขอปิดท้ายด้วยการขอบคุณเพื่อนสมาชิกทีมงานเอนดูโรบ้านไร่และกลุ่มคณะที่ช่วยกันจัดงานนะฮะงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยก็คือเป็นองค์กรที่มีความรักความสามัคคีกันนะครับทั้งทุกฝ่ายทั้งภาคส่วนที่ช่วยกันเติมเต็มให้เกิดวันนี้ได้ก็ขอขอบคุณมากนะครับกับกิจกรรมการแปลอักษรที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของกลุ่มเอนดูโรซึ่งใช้รถจำนวนห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าคันนะครับขอปรบมือให้ทุกคนนะครับ
อ่า
ขอบคุณครับแล้วเรามา
สุดยอด ปีหน้านะครับเราเจอกันที่สแกกังนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปหาเนินมังกรโคโมโดน ปีหน้าสืบนาคะเสถียรเราเจอกันที่สแกกังนะจ๊ะ
ลุ่มน้ำสแกกังผมอยากไปมาก
ไปเตรียม ไปเตรียมดันได้เลยเนินเนินมังกรโคโมโดเออโอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับ สรุปนะครับปีหน้านะครับ สืบนาคะเสถียร ปีหน้า เราไปเจอกันที่สแกกังนะจ๊ะ
จัดไปครับ
ไปซ้อมซะ
จัดไปจัด
เนินมังกรโคโมโดอ่า บรรยากาศนะครับพี่น้อง ปีหน้าปีหน้าเราไป
ปีหน้าเจอกันครับ
เราไปเจอกันที่สแกกังสแกกังสแกกังเอ้ย เราเจอกันที่สแกกังนะครับปีหน้านะครับ สาวๆ ไปเตรียมข้อดันดอยได้เลย เราแจ้งก่อน แจ้งนะครับแจ้งนะครับอะไรกันตรงเนี้ยสแกกังนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ เออ อ่ะบรรยากาศนะครับ ปีหน้าเราไปเจอกันที่สแกกัง ครับผม เราไปดันดอยสแกกังกันโอเค เดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีครับ
อ่าเริ่มกันแล้วนะครับ สรุปนะครับ เข้าเรื่องของเรา เสริมนะครับเสถียรปีหน้า เราจะไปดันดอยที่สแกกังกันนะ ไปซ้อมไปซ้อมมือดีๆ เอาแข็งๆกันนะ
อ่าพี่ป้ากันไอ้สิ้นปีป้ากันเจอคำครับ
เนินเออแต่อันนั้นมันจะปัญหาเดี๋ยวสแกกังอ่ะเจอมังกรโคโมโดวันนี้ถึงก็
แม่ถึงแล้วประเด็นสักคำ
นี่นี่คือนี่คืออ่ะ
ประธานเวลาประธานเวลา
ไม่ไหวนะไม่ไหวแล้วเราอ่ะไม่ไหวแล้วเรา
มันคือสิ่งมีแห่ง
อ่ะบรรยากาศนะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการ record ถ่ายทำวิดีโอนะครับ โอเค สืบนาคะเสถียรปีหน้า พวกเราจะไปดันดอยสแกกังกันนะครับ เดี๋ยวเจอ
รู้เรื่อง
เนินมังกรโคโมโด
รู้เรื่อง
เออรู้เรื่องครับ